สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ อันนี้ก็สิเข้ากรุงเทพอีกคือเก่าครับ ไปเพชรเกษมครับตอนแลงๆนี่ครับ วุ่นวายวุ่นวายจักหน่อยครับค่ำมาละ รถก็สิหลายๆครับ ตอนนี้ก็ ท่าออกครับ ตอนนี้เขา ปิดประตูไว้พนักงานเขาสิเลิกเปลี่ยนกะครับ ก็เลยถ่าเวลาจักหน่อยครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ ออกจากบริษัทแล้ว ครับประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับที่ฮอด ไกลครับ ครับนี่ก็ มาพุทธมณฑลสาย4แล้วก็ ขึ้นเพชรเกษมนะครับ เกือบฮอดแล้วครับ ข้างหน้าก็สาย3ครับ ถนนเส้นนี้ก็รถก็สิหลายๆจักหน่อยก็ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าบ่หลายปานใดบ่คือแต่กี้ครับถ้าแต่กี้นี่ติดอะ ซุมื้อนี้บ่ติดอะ คนหนีกลับบ้านนอกเบิดละ มีตลาดมีส่ำนี้แหละครับเอาเนาะที่จริงรถสิติดหลายกว่านี้ครับสมัยแต่กี้ ซุมื้อนี้โล่งละ ร้านเจ๊กร้านหยังเขาก็ปิดหมดนะครับ ขายของบ่ได้ แยกหนองแขมครับ สาขานี่ก็แคบครับ อันนี้ก็ได้ถอยขึ้นนี่กันตรงนี้ แคบอยู่ครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จแล้วครับ รอเอกสารกลับครับ ตีตู้เป่ากลับครับตอนนี้ จากข้างมานี่ก็ประมาณ99โลครับ เห็นบ่ครับ99โล รถคันนี้เป็นเกียร์ ไอ้กึ่งอัตโนมัตินะครับ แมนนวลกับอัตโนมัติเกียร์ชิปครับ เหมือนรถเก๋งเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยขั้นเกียร์เป็นซี่ครับ ครับ ดึงขึ้นก็เป็น A ครับ A เป็นออโต้ดึงขึ้นอีกทีนึงก็เป็น M เป็นแมนนวลครับ เนี่ยเบรกครับเบรก อะ ยามที่เบรกก็ดึงออกมาครับยามที่ปล่อยเบรกก็กดลงไปครับที่บ่คือเขาครับนี่ครับปลดเบรก กดลงครับ ไฟดับ อันนี้ครับ เกียร์ใส่เกียร์ออโต้ครับ ครับตอนนี้ก็ตัดตู้เรียบร้อยครับ นี่ปั๊มเอกสารครับ กำลัง สิเมือบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้ครับงานสั้นครับอันนี้ ไปหม่องเดียวลงหม่องเดียว ไปแล่นก็ประมาณ2 ชั่วโมงก็ ลงเสร็จ ก็กลับมากับข้าวเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ที่จบงานแล้วครับตอนนี้ก็เอารถมาเปลี่ยนตาไฟให้กับเจ้า ไฟมันในขาดนะครับก็เลยเปลี่ยนตาไฟให้ ก็ มีซ้ำนี่แหละครับจบงานเกี่ยวใกล้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมาติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามกดให้กำลังใจครับจำพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ